สวัสดีครับกลับมาพบกับพี่อาร์ตนะครับกับช่วงของ vlog เรื่องรถนะครับวันนี้เรากลับมาทำเจ้าซีรีส์7กันต่อนะครับหลังจาก ห่างหายนะไม่ได้ทำซีรีส์7มาประมาณเกือบเดือนนะครับไปยุ่งกับ Z4 บ้าง F10 บ้างอะไรบ้างก็กลับมาทำต่อซึ่ง step ต่อไปหลังจากการเราเก็บงานเครื่องยนต์ช่วงล่างภายในนะครับสีแล้วเนี่ยวันนี้เรามา ทำเรื่อง Entertainment ครับโดยเรียกเฮียโรจน์นะครับจากร้าน Sound Station นะครับแถว เฮีย ร้านอยู่แถวไหนนะ
อยู่แถวถนนแถวแยกเหม่งจ๋ายครับ
<laughs> ร้านเฮียโรจน์นะครับร้าน Sound Station นะครับแยกเหม่งจ๋ายนะครับเดี๋ยวผมขึ้นเบอร์ไปให้ก็อันนี้น้องโอมที่เต็นท์เนี่ยเขาแนะนำมาก็เลยโทรเรียกเฮียมาบริการให้ที่บ้าน ซึ่งนี่เราจะทำการนะครับติดกล่องทีวี Asuka นะครับที่มี mirrorlink เหมือนกับตัว S-Class ที่เราทำกันไปนะครับสามารถเสียบต่อโทรศัพท์เพื่อเล่น YouTube Netflix อะไรต่างๆได้นะครับและเจ้าซีรีส์7นั้นก็เหมือนกับ S-Class ครับคือเราจะต้องติดกล่อง interface นะครับโดย interface ราคา 16,000 17,000นะครับแล้วก็ตัวกล่องทีวี Asuka ประมาณ 10,000 บาท บวกลบนะครับบวกสาย HDMI บวกค่าแรงนะเบ็ดเสร็จงวดนี้จะจบเท่าไหร่แล้วมาดูกันด้วยกันเลยครับ step แรกเนี่ยเฮียมาถึงก็ตรวจสอบรถยนต์นะครับแล้วก็ตรวจสอบดูว่าจอหน้าจอหลังนะครับใช้งานได้ปกติหรือเปล่านะครับไม่ใช่ต่อเกือบตายแล้วก็แบบเฮ้ยถ้ามันใช้งานไม่ได้ไม่เกี่ยวนะครับตรวจสอบของเดิมในรถก่อนนะครับว่าใช้งานได้จริงหรือไม่นะครับจากนั้นก็ เฮียรื้อเร็วมากครับ คือพูดเปิดคลิปเดินเข้ามาไม่เป็นชิ้นๆแล้วครับ เฮียรีบเหรอครับ
ไม่ได้รีบครับก็เป็นปกติ
แล้วก็สไตล์ผมนะครับที่จุกจิกจู้จี้นะครับที่ทุกคนรู้กันดีแล้วก็ ผมเชื่อทุกคนชอบดูคลิปผมจู้จี้นี่แหละก็จะบอกเฮียโรจน์ว่าเฮียครับสายผมอาจจะต้องเรียบร้อยนู่นนั่นนี่นะครับแล้วก็จอหลังเนี่ยออกได้แน่นอนนะไม่ใช่ออกไม่ได้แล้วแบบอะไรอย่างเงี้ยก็รื้อกันสักแป๊บเดียวนะเฮียก็บอกนี่ไง มาออกรูนี้ครับซึ่งถ้าใครติดตามตัว vlog ของ Mercedes-Benz 221นะจะรู้ว่าผมจะไม่ชอบให้เอาสายสีๆเนี่ยมาเสียบลอยๆแบบนี้ แต่ คันนี้นะครับอนุโลมเป็นพิเศษเพราะว่าผมรู้สึกว่า มันอยู่ในจังหวะที่เรียกว่า คือนั่งแล้วมันไม่ค่อยเกะกะแล้วก็ไม่ได้เด่นกับสายตามากนะคือค่อนข้างอยู่ต่ำแหละแล้วก็เฮียโร่เนี่ยแกเอา
ซ้ายขวา
หัวที่เป็นสายหัวงอตัว L มาเสียบนะครับแล้วมันก็คือรับกันพอดีแหละงวดนี้นะฮะหยวนให้เสียบแต่ผมก็บอกให้เฮียนะครับทิ้งสายผมอีกสักคืบหนึ่งนะครับคาไว้ม้วนพับเก็บไว้วันดีคืนดีเนี่ยรู้สึกว่าขัดหูขัดตาเนี่ยก็จะไปรื้อภายในนะครับต้องรื้อคอนโซลกลางนะครับชุดใหญ่เนี่ยเพื่อที่จะบักกรีซ่อนเหมือนคันเป็นที่มันเป็นเบนซ์ของเฮียนี่เป็นแบบไม่ตัดต่อสายใช่ไหมครับ
คือ ไม่ตัดต่อสายใดๆทั้งสิ้นเลยครับ คือจะเป็นปลั๊กตรงรุ่นหมดเลยฮะ
ก็คือจะเป็น interface มาเสียบคั่นตรงนี้ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
นี่กล่องก็จะประมาณนี้ครับ ก็หน้าตาเหมือนกันแล้วแหละ เพียงแต่ว่าของเบนซ์ก็จะแบบ for Mercedes-Benz รุ่นอะไรบ้างที่มันรองรับกับตัวหน้าจออย่างรุ่นนี้ใส่กับอะไรได้บ้างอ่ะ
ตัวเดียวอะครับเพราะตัวนี้เป็นจอตัวเก่าฮะใส่ตัวใหม่ก็ไม่ได้ครับ
อ๋อเหรอ ใช่แล้วถ้ายุคเดียวกันเนี่ยที่เป็นซีรีส์ F อย่างเงี้ย F10 ได้ปะ
ไม่ได้ครับ
อ๋อ F10 ก็ไม่ได้ใช่ไหมคนละตัวใช่ไหม
คนละปลั๊กกันฮะ
อ๋อมันต่างกันตรงปลั๊กตัวนี้ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ดูนะครับความเรียบร้อยนะครับพวกผ้าคลุมบ่งคลุมเบาะนะครับเฮียเขาเอามาพร้อม ไม่รู้ว่าโอมบอกว่าผมจูจี้
ไม่ได้บอก
เฮียเขาเอาน้อยคนมาช่วยเดินสายสัญญาณโทรสัญญาณเสาอากาศทีวีซึ่งตอนแรกก็วางแผนกันว่าจะไปกันชนหลังนะครับเหมือน S-Class หรือว่าจะไปกันชนหน้าเหมือน Estima ของผมอีกคันหนึ่งสรุปแล้วไปกันชนหน้านะครับน่าจะรื้อน้อยกว่ากันชนหลังครับจุดหนึ่งที่ผมชอบมากๆคือเฮียเขาไปหาช่องในกล่องฟิวส์เนี่ยใต้คอนโซลหน้าเนี่ยนะครับแล้วก็หาช่องที่ว่างอยู่แล้วมีไฟเลี้ยงก็ต่อฟิวส์นะครับมาเพื่อผ่านกล่องทีวี Asuka เพื่อความปลอดภัยของทุกๆส่วนเรียกว่าเต็มระบบอย่างแท้จริงนะครับเพราะว่าถ้าเกิดคุณไปบางร้านครับก็ไปเสียบสายตรงกับอะไรสักอย่างไม่รู้ละหาไฟดึงมาเลี้ยงไม่ได้ผ่านฟิวส์แยกอันนี้เฮียเขาผ่านฟิวส์แยกต่างหากเป็นของตัวเองซึ่งผมว่าผมประทับใจมากครับ เสร็จเรียบร้อยนะครับใช้เวลาทำไปเนี่ยฮีโร่ใช้ไปประมาณ2ชั่วโมง40นาทีนะครับ ตีกลมๆคือประมาณ3ชั่วโมงเพราะว่าจะต้องมานั่งงมเพราะว่าเฮียแกบอกเลยว่า ซีรีส์7 f02 คันนี้ไม่เคยรื้อก็เลยต้องมานั่งงมหาที่เข้าสาย AUX แล้วก็เข้าตัวสาย AV เพื่อจะออกทีวีจอหลังได้นะฮะบอกก่อนว่าเหตุผลที่ผมเลือกใช้ ตัว interface บวกกล่องทีวี Asuka 730 นะฮะเบ็ดเสร็จเนี่ย 28,900 บาท งบประมาณนี้นั้นเพราะว่าต้องการให้ภาพออกจอหลังได้จริงๆมี option คือ option เปลี่ยนจอหน้าเป็น Android จอหน้า Android นั้นตกอยู่ประมาณ 20,000 กว่าบาทนะครับสำหรับแบบฝังไซส์นี้ของซีรีส์7เป็น RAM เป็น CPU 8 core Snapdragon RAM 8 ROM 64 อะไรอย่างเงี้ยแต่ข้อจำกัดของมันคือมันไม่มี AV out ครับหรือมันไม่มี HDMI มันไม่สามารถดึงสัญญาณตัวเองออกไปแสดงผลที่จอด้านหลังได้ และรถรุ่นนี้นั้นเราซื้อมาเพื่อจะ entertain นะครับลูกเมียที่นั่งด้านหลังโดยเฉพาะมันจะต้องมีโต๊ะแล้วมันจะต้องมีทีวีนะครับก็เลยตัดสินใจนะครับจัดชุดที่แพงกว่าด้วยซ้ำ ซึ่งหากจะต้องการดู Netflix นะครับหรือว่าดู อะไรต่างๆนานานั้นต้องพึ่ง ตัวสาย mirror ซึ่งของเฮียโรดที่ร้านนั้นเขาไม่มีตัวหัวเสียบ iPhone มาให้ เดี๋ยวเขาคงต้องไปซื้อนะครับที่ iStudio อีกครั้งหนึ่ง ก็เป็น solution ที่เรียกว่าโอเคนะครับส่วนการใช้งานนั้นอันดับแรกนะครับก่อนเราจะเข้าใช้งานได้นั้นต้องเข้าไปที่ตัวเมนูนะครับแล้วก็เลือกไปที่ CD Multimedia และเลือกไปที่ AUX Front นะครับเพื่อที่จะดึงเสียงของกล่องทีวี Asuka ผ่าน interface ที่ผ่านเข้าช่อง AUX นั้นออกมาที่ลำโพงของรถเรานะฮะอ้อลืมบอกไปนะครับว่าตัวนี้นั้นตัวช่อง AUX อยู่ตรงที่เท้าแขนนะครับข้างคนขับซึ่งฮะ BM ทุกรุ่นนะครับก็จะไปอยู่ตรงนี้ปั๊บแล้วการที่จะออกสายได้เนี่ยมันจะต้องรื้อคอนโซลเพื่อเจาะรูทางด้านนี้เพื่อจะเอาสายออก แต่เบื้องต้นเนี่ยผมเห็นว่าพี่โรจน์แกอาจจะไม่ถนัดในการรื้อนะครับก็จัดการเดินสายอ้อมมาด้านนี้เฮโร่ก็เอาตัวกิ๊บกาวสองหน้าที่เป็นกิ๊บหนีบสายไฟนั้นมาเดินให้ซึ่งเบื้องต้นก็ โอเคนะเห็นสายโผล่อยู่แค่นี้เองนะครับแล้วก็ที่เหลือนั้นหลบเข้าไปที่ซอกเบาะด้านข้างหมดเลยก็ถือว่ารับได้ครับโดยรวมทีนี้กลับมาต่อในการเข้าใช้งานทีวี asuka นะครับโดยการกดปุ่มเมนูค้างไว้ครับหน้าจอก็จะเปลี่ยนเป็นทีวี asuka แบบนี้ครับ การควบคุมเสียงนั้นสามารถคุมได้ทางปุ่มบนพวงมาลัยนะครับหรือปุ่มวิทยุตรงนี้ได้เช่นเดียวกันนะครับ
ทำมาเป็นฉุดเทเลซ่า แล้วก็ให้ลูกชายคนโตที่มันหมกเม็ดไว้เป็นไม้ตายเนี่ย
ส่วนด้านหลังนะครับก็ ออกจอซ้ายขวานะครับสวยงามโดยการควบคุมนะครับบนที่เท้าแขนด้านหลังนะซึ่งตรงนี้จะเป็นปุ่มคุมจอซ้ายนี่เป็นปุ่มคุมจอขวานะครับแล้วก็ควบคุมต่างๆด้วย iDrive และถ้าเกิดคนที่เหมือนผมคือติดเพื่อให้ข้างหลังดูได้นั้น จำไว้เลยนะครับ สาย HDMI นั้นจะต้องเผื่อยาวเนี่ยผมใช้สาย3 เมตรนะครับปลายข้างหนึ่งนั้นเชื่อมต่อจากกล่อง asuka นะครับที่ฝังเอาไว้ใต้พรมช่วงนั้นนะครับลากมานี้นะครับมาโผล่ตรงนี้เวลาไม่ใช้นะครับก็ม้วนซ่อนไว้ตรงซอกเบาะ เวลาที่จะใช้ก็ดึงขึ้นมาแล้วก็ลากมาให้คนข้างหลังใช้งานได้อย่าง สะดวกสบายมากๆความผิดพลาดเล็กๆน้อยๆแบบนี้นะครับผมเจอมากับ S-Class แล้วครับใส่สายสั้นไปข้างหลังกดไม่ถึงฮะงองแงกระจองงองแงชุดใหญ่ อันนี้ผมเลยบอกเฮียโรดว่าเฮียขอสาย3 เมตรมารอเลย การใช้งานรีโมททีวี asuka นะครับก็เหมือนเดิมครับถ้าเราต้องการจะออกไปหน้า mirrorlink ก็กด exit นะครับตรงนี้ เพื่อจะไปที่เมนูนะครับและเลือกไปที่นี่ครับ ตัวลิงก์กดเข้าไปเพื่อจะเชื่อมต่อนะครับกับสาย HDMI ที่เรายังไม่มีเลยไม่ได้รีวิวเลยเซ็งแต่ไม่เป็นไรครับอยากเล่าก็เลยทำรีวิวทำคลิปนี้ออกมาก่อนนะครับการใช้งานต่างๆของ interface นั้นก็ถ้าใครไม่เคยเล่นหรือว่าไม่เคยดูเนี่ย สงสัยว่าเฮ้ยมันเล่นออกมาเป็นอย่างไรบ้างนั้นไปดูคลิปเก่านะครับผมทิ้งลิงก์ไว้ให้ใต้คลิปนี้นะครับตัว S-Class ที่เราติด interface แล้วก็กล่องทีวี asuka รุ่น 730 ตัวนี้เช่นเดียวกันนะครับไปดูได้แต่วันนี้สิ่งที่ต้องการจะเล่าก็คือว่าถ้าเกิดคุณใช้ซีรีส์7คุณมี2 option ครับ1คือจอ Android ที่แม่งล้ำกว่า touch screen นู่นนั่นนี่คือล้ำมาก บางรุ่นนี้ใส่ซิมได้แล้วก็บางรุ่นเนี่ยจะเป็น จอตั้งก็มีนะครับหรือจอฝังเหมือนเดิมก็ได้ touch screen ได้หมด มันจะมีตั้งแต่หมื่นแก่ๆถึง 20,000 แก่ๆปันปาไปถึง 30,000 ต้นๆแต่ข้อจำกัดคือว่ามันออกจอหลังไม่ได้นะครับใครเป็นร้านเครื่องเสียงหรือว่าใครที่ออกจอหลังได้นะครับเฮ้ยคอมเมนต์บอกเฮ้ยพี่อาร์ตร้านผมทำได้เฮ้ยผมไปทำมาแล้วทำได้คอมเมนต์บอกได้ครับจะตามไปรีวิวพบกันใหม่คลิปหน้ากับการเอาเจ้าซีรีส์7นี้ไปทำสวยเสริมหล่อกันต่อเพื่อนๆโหวตแม็กมาแล้วนะครับตอนนี้ผมรอใส่สปอยเลอร์ให้เสร็จก่อนแล้วค่อยเอาไปท่าไปทีว่ามีสปอยเลอร์แล้วใส่แม็กตัวไหนดีพบกันใหม่คลิปหน้าครับวันนี้สวัสดี บาย